สวัสดีครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อพี่น้อง บ่พ้อกันโดน มื้อนี้ก็สิมาคนล่าหนูครับ ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ <laughs> นอน เขาเอิ้นอิหยังก่อน มาทบทวนวิชาหน่อยครับผม ก่อนที่ฮอดฤดูกาลใหญ่นะครับเนาะ พอดีมื้อนี้รู้สึกว่าท้องฟ้ามันก็โอเคครับ โปร่งใสอยู่นะครับ เมื่อคืนฝนบ่ตก ก็ถือว่ามาเลยลองมาเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เขาว่า แต่ข่าวว่าหนูหลายครับ เขาบอกมา ไปใส่หนูออกจากนาให้แหน่ ว่าซั่นเพิ่นว่านะ ก็เลยมาลองเบิ่งครับผม สิเป็นจั่งใดเนาะ นี่ครับผม ก็มีฮอยอยู่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวขออนุญาต มีฮอยหนูอยู่ครับ นี่ไหมพี่น้อง ฮอยมันยำเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปใกล้ๆ หม่องก่อน ค่อยสิไปเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าอันนี้เป็นจั่งใด นี่ครับ ทางมันเข้ามันออกอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ฮอยมันยำจนนั่นเบิด เดี๋ยวหนูใหญ่ นี่ครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ หนูใหญ่บ่นี่ เดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้ย ฮอยมันจนมุ่นเบิดพี่น้องเบิ่งครับ มุ่นเบิดนี่ครับ จักฮอยหนูใหญ่หนูน้อยพี่น้อง มุ่นโพด โอ้ย บ่ได้เอาบ่วงมานำเนาะนี่ ขี้ควายบักใหญ่ครับพี่น้อง ควายมัน ควายประมาณ เดี๋ยวยังบ่ใส่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้ก่อน ไปหาควายใหญ่แท้กันพี่น้อง ติดตามไปครับ ติดตามไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิมีความหมานบ่พี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องบ่นะครับ มาทบทวนวิชาหน่อยก่อน คนล่าหนูนะครับเนาะ บ่ได้ใส่หนูโดนละ พุ้นนะครับ ที่ใส่ไว้นำพุ้นน่ะ ทิวป่ากล้วยนะครับผม กับนาป่านั่นมันเกือบเพิ่นกำลังสูบน้ำออกนะครับเนาะ พุ้น แล้วข้างๆ พุ้นเลาะไปทางพุ้นครับผม พุ้น สิเลาะไปทางพุ้นครับ พุ้น ทิวใบไผ่ครับ ไปพุ้น หม่องเคยใส่ตอนพุ้นนะครับ ตอนหน้าแล้งครับ มื้อนี้มาใส่ตอนหน้าฝนครับผม ออกพรรษาแล้วนะครับเนาะ สิมาลองเบิ่งครับพี่น้อง ไปเป็นทิวนะครับ พุ้นป่าเขาเหลียงครับ ฟังพุ้น กับฝั่งหั่นครับ นี่ครับ ทางหน้าผมไปนะครับ เขามันเหลียงแล้วครับ เพิ่นกำลังสูบน้ำออก ไปเบิ่งเพิ่นว่าเขาหนูหลายคักเพิ่นว่า ไปพี่น้อง ไปเบิ่งครับผม ติดตามไปครับ พี่น้อง หลังแรกนะครับผม อยู่ใกล้เคียงหน่อยนึงนะครับ โอ้โห หน่อยนึง นี่ครับ ได้ใช้เวลาหลังแรกนะครับผม อีกขวยมันอยู่นี่พี่น้อง ขวยมันนะครับ ที่คักอยู่ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งครับพี่น้อง ขออภัยนะครับ มันอยู่ใกล้เคียงครับ เดี๋ยวแค่นี้ก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้เป็นงานกลับนะครับ มันเป็นงานกงครับผม นี่ คือเก่าครับผม ปิดซ้ายปิดขวาแล้วก็เปิดทางหน้ามันเข้ามานะครับเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวจะเป็นเหยื่อข้าวโพดครับ สูตรป้าอ้อยนะครับผม สูตรเดียวกับของหนุ่มทุ่งกุลานะครับผม <laughs> สำหรับเดียวกันครับผม หนุ่มทุ่งกุลาแชนแนลกับคนล่าหนู ทีมหนุ่มทุ่งกุลากับทีมเดียวกันนะครับเนาะ นี่ครับผม กับฟัน ไอ้กับเกือกม้านะครับผม กับซิ่งนะครับผม แต่งเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรุ่นที่เฮ็ดก็แต่งให้เบิ่งนะครับเนาะ คันบ่แต่งมันสิเจ็บมือนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผม ที่ยังบ่ทันเข้าใจนะครับผม ได้มาไปใส่โลดบ่ได้ครับผม มือหักนะครับผม เผลอๆ สิมือแตกได้ง่ายครับผม <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งได้หม่องใดเหมาะๆ สิถ่ายกรงให้เบิ่งจักกรงหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้เป็นกับฟ้าๆ นะครับผม เหยื่อข้าวโพดแห้งกับสูตรป้าอ้อยนะครับผม รอเบิ่งครับ มื้ออื่นสิหมานบ่พี่น้อง ติดตามรับชมไปครับผม ขอบคุณครับผม ครับผม เบิ่งฮอยมันเที่ยวมันย่ำนะครับผม ฮอยมันย่ำนะ กัดใหญ่เติบอยู่ครับ สิลองเสี่ยงเบิ่งครับผม เบิ่งฮอยมันบืนพี่น้องเอ้ย จนดำเบิด เที่ยวขึ้นเที่ยวลงครับผม นะครับ ไปยังฮู้นะครับผม มันก็อยู่นำนี่แหละครับผม นี่ครับ เราสิเบิ่งพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งทางมันนะครับเนาะ นี่ฮอยมันเที่ยวจนดำเบิดกับต้นหญ้านะครับเนาะ ไปทางผม นี่ครับพี่น้อง ฮอยมันเที่ยวเนี่ย มาขุดหญ้ากินครับผม นี่ทางมันเที่ยวพี่น้อง สิวางกรงดีมั้งตรงนี้เนาะ เดี๋ยวสิวางกับไปก่อนครับ นี่ ฮอยมันก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง นี่นะ มาดูสิ ใส่ไปครับผม จังที่เป็นกบนะ หนูน้อยหนูใหญ่พี่ครับ ทางนั้นครับ นี่ นี่ โอ้ย ขวยมันอีกคนหนึ่งครับ ใหญ่หน่อยแล้วต้องทดลองกันพี่น้อง สิใส่ไปครับพี่น้องเนาะ สิวางไว้นี่นะครับ ขึ้นมานี่ก็ปักเลยนะครับ <laughs> รอเบิ่งครับพี่น้อง รอชมครับ รอชม พุ่นครับ เขาทั้งหมด พุ่น ป่าเขาเขียวทั้งหมด ไม่ได้ไปหอดพุ่นนะครับ เดี๋ยวไปใส่ทั้งหมดนะครับ เราตอนนี้เลาะทางนี้ก่อน ใส่ไปนี่จักหลังก่อนพี่น้อง เราจะไปพุ่นเนาะ โอเคครับผม ติดตามไปครับ พี่น้อง ฮูนี่คือสิคืออยู่ครับผม พี่น้อง นี่ครับ ลักษณะต้องฮอยมันกินนะ ฮอยมันใหญ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับผม ฮูมันแล้วบัดนี้ ใส่เบิ่งฮอยมันพี่น้อง ฮอยมันก็ใหญ่เติบอยู่ครับผม พี่น้อง ไปทางพุ้นครับผม โอ้ สิว่าให้เนาะบัด ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น นี่ครับ ฮอยมัน ฮอยมันพี่น้อง ครับ ฮอยน้อย ฮอยใหญ่อยู่ ฮอยมันกัดก็ใหญ่เติบอยู่ครับผม นี่นะครับ กรงพี่น้องเอ้ย ถ่ายเบิ่งคักนี่ ข้างขวยไว้ วางไว้ข้างขวยมันเลยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง มื้อเช้ามาคอยติดตามกันครับผม นี่นะครับผม ผมขออนุญาตเอาให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับผม ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับผม ต่อไปนี่ก็จะใส่แบบบ่ต้องถ่ายแล้วครับเด้อ ผมก็สิไปเรื่อยๆครับผม โอ้ ทางเขาพุ่น สิไปใส่ป่าเขาป่าพุ่นครับ เพิ่นคนย่างอยู่พุ่นครับผม พ่อใหญ่เพิ่นย่างอยู่พุ่นนะครับเนาะ ไปเบิ่งนะครับผม นี่เขาของนี่ พวกนี้เป็นของพรานใบครับผม เป็นเขาบ่ทันนั่นนะครับผม เขากำลังงาม เขามาได้ 20 กว่ามื้อครับผม นี่ครับ หรือว่าเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปใส่ป่าพุ่น คนพุ่นตายายก่อนครับผม ติดตามไปครับพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตนะ แกงไว้เนี่ยครับผม ฟ้าวนะครับเนาะ ย่านบ่ทันเวลาครับผมพี่น้อง เพราะว่าคนล่าหนูมีภารกิจต้องไปใส่ฝั่งพุ่นครับ ฝั่งฝากป่ากล้วยพุ่นครับ มันก็ป่าเขาเหลืองกันนะครับ มีภารกิจต้องไป อิหยังกะ ขับรถต่อนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับผม ใส่ไว้นี่ ใส่ไว้หั่น ใส่ไว้นี่ครับผม เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับผม มื้อเช้า คอยตามผลงานนะครับ มื้อเช้าก็พ้อกันแล้วครับ มื้อเช้าก็พ้อกันนะครับเด้อ สำหรับแลงนี่ก็สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม มื้อเช้าเจอกันครับ พี่น้อง มายามเบ็ดครับ กับพรานใบครับผม
หลุดหรือไม่
เห็นดิ
เอ้ย บ่หลุดเว้ย
ตัวปลา ปลาติด
อยู่ อยู่
ปลาค่อ
โอ้ย ปลาค่อน้อย
เอ้า เอ้า ว่าแต่กูใส่แป้นหลาย มึงใส่แป้นกู
ดินแห้งโพด
โอ้ กระโดดกำลังงามครับพี่น้อง ปลาเบ็ด ปลาเบ็ดครับผม
ดินแห้งโพด
นี่เว้ย เงินเอาปลดปะ ใส่ถุงยามโลด ปลดเอา ปาด ปลดได้อยู่ดอกนะ มารอเบ็ดนะครับผม กับพรานใบครับผมนี่ พอดีว่าขับรถ บ่ได้ขับรถแล้วพี่น้อง ก็พอดีละ คนล่าหนูว่างพอดี หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะ แม่นบ่พราน นี่ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ วิถีชนบทนะครับเนาะ โอ้ย ปลาค่อ ดึงรถ นั่นล่ะ ได้ปลาค่อน้อยเพราะ โอ้ย มันกินคักแท้ มันกินเลิก
ตัวแรก ตัวแรก ตัวแรก
ตัวแรกแหกมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว หลังที่สองติดเลยครับ หลังแรกบ่ถืกเนาะ ติดหลังที่สองครับ ว่ายามแล้วใส่เพิ่มอีก 50 หลังเนาะพี่น้อง เบ็ดมี 100 หลังเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง จุดมุ่งหมายคือปลาไหลครับ <laughs> ใส่กะมัง พยายาม เหยื่อเป็นเหยื่อขี้กระเดียนนะพี่น้อง แล้วคนล่าหนูสิถ่ายเบิ่งเป็นช็อตๆ ไปเด้อครับเด้อ หลังใดถืกเขาสิถ่ายได้พี่น้องครับเพิ่น นี่แบตเฮาสิเบิดเนาะ เดี๋ยวยามเบ็ดแล้ว ใส่เบ็ดแล้วสิไปยามหนูต่อนี่พี่น้อง ใส่ไว้ ใส่กับไว้คือกัน คืนนี้ครับพี่น้อง สองคนกับพรานใบครับ จัดไปเต็มเหนี่ยวเพิ่นว่า จัดไป จัดไป โอเคครับ ติดตามไปเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง <laughs> เมื่อได้คนล่าหนูสิพามายามกับยามมื้อคืนครับพี่น้อง ถึกแล้วครับ นี่เห็นหมายแล้วครับ นี่ ได้แล้วครับผมพี่น้อง ตัวหนึ่ง ใส่เบิ่งก่อน ใส่เนาะ เอ้ย หนูท้องขาวพี่น้อง พู้น โอ้ย ถืกนิ่มๆ เลยครับนี่ ถืกใหม่ๆ ครับผม นี่ คนหนึ่ง คนหนึ่งหลุดไปสองหลังเด้อ บ่ได้เบิ่งครับผม บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ นี่ครับผมพี่น้อง <laughs> ตัวแรกแหกหมานแล้วครับผม นี่ครับผม เหยื่อขี้ไต้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ สูตรหนุ่มทุ่งกุลา ขี้ไต้นิ่มครับผมนี่ ตาขอบตัวอ้วนดีครับผม หนูท้องขาว เอาท้องขาวก็เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวคุณ เห็นนะครับเนาะ ครับผม แล้วเดี๋ยวเปลี่ยน ขออนุญาตเก็บหนูก่อนนะครับพี่น้องนะ ขอยามคืนมันสิมืดนะครับผม บ่เห็นเนาะ นี่ครับผมพี่น้อง เห็นปะ พอเขายามมื้อคืน มืด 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 นี่หมายครับ ตะกี้หลุดไปสองหลัง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ โอ้ย มันทั้งหมดครับผม เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามไปเลยนะครับเด้อ มายามหนูยามมื้อคืนครับผม <laughs> ติดตามไปครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง <laughs> เช้าแล้วครับผม มื้อนี้ก็คนล่าหนูก็สิพาพี่น้องมากู้ มาเก็บกับนะครับ มื้อนี้เบิ่งดูครับ เช้านี้ว่าสิได้จักโตนะครับเนาะ สิมีความหมานฝากพี่ฝากน้องบ่นะครับเนาะ เมื่อคืนมาเลาะไปแล้ว ได้หนูท้องขาวไปตัวหนึ่งครับเมื่อคืนนี้ <laughs> แล้วก็หลุดไปสองสามหลังนะครับเนาะ พลาดนะครับผม ดิ้นหลุดจังได๋ครับเนาะ ในมื้อนี้เบิ่งกันครับผมว่าสิมีความหมานบ่พี่น้องเช้าๆ ครับผม ไปครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สวยแล้ว โอ้ นี่ครับผม บ่ถืกซ้ำครับหลังนี่ เมื่อคืนลั่นบ่ถืกครับผม เช้านี้ซื่อๆ อยู่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกลับก่อนครับผม คอยติดตามเบิ่งได้อครับพี่น้องเด้อ พู้นละ ไปพู้นครับ พู้นฮอดต้นมะขามพู้นครับ แล้วก็ที่มนต์พู้นครับ ไปพู้น พู้นฮอดต้นมะขี้เหล็กคนน้อยพู้นครับผม นะครับผม นะครับ พาเขางามขนาดอยู่ครับผม ติดตามไหมครับพี่น้องครับ เสียงกอกแกกกอกแกก มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปังงอง ปังงอง เฮ้ย เห็นแล้วครับ ติดแล้วครับ นี่นะ <laughs> หมาอยู่นี่ครับเนี่ย เอ้ พี่น้อง ตัวแรกมาแล้วครับผม เช้านี่ อึ๊บ โอ้โห นี่ครับผม วางไว้นี่นะครับนี่ นี่ครับผม ตัวอ้วนอยู่ครับ มึงว่ามันกัดเขาครับ มึงว่ามันกัดเขาพี่น้อง หนูท้องขาวพี่น้อง ครับ โอ้ ตัวบักอ้วนพี่น้อง พุ่นน่ะ เบิ่ง ตัวผู้ครับผม พี่ ยังอ้วนเลยครับ มาแล้วครับ แต้มแรกเช้านี้ครับพี่น้อง ติดตามกันครับผม ติดตามตอนต่อไป เห็นว่าซั่นนะครับ นี่ ตูเถิก อ้วนเลยครับ กินข้าว กินข้าวจนอ้วนครับผม ไปพี่น้อง ติดตามน้องต่อไปครับ นี่พี่น้อง วันหนึ่งสามสี่หลังในตัวหนึ่งละ มันต้องอีกครับ มันคนนี้ครับ ย่างไปครับ โอ้ จนสุดดงขี้เหล็กครับผม นี่ครับ ไม้นี่ เบิ่งครับผม จะมีความหมานบ่พี่น้อง เขามันงามเลยครับผม ยังงามอยู่ครับผม แต่ว่าก็หนูกัดเนาะครับ โอ้ เขางามครับ คันนี้เขาหอมปทุมนะครับ ถามเพิ่นเบิ่งแล้ว อ๋อ เขายัง เขาหอมปทุมว่าซั่นเพิ่นว่า ครับผม คือว่าพี่น้องเอ้ย คือซื่อๆ อยู่ โอ้ย ซื่อๆ อยู่พี่น้อง ซื่อๆ อยู่ โอ้ย ซื่อๆ อยู่ เพิ่นว่า ซื่อๆ อยู่ ตามไปครับ ไปไสเนาะ พุ้นแล้วครับพี่น้อง ตามไปเลยครับพี่น้อง หลังใดถืกค่อยถ่ายเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ พุ้น พุ้นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งสิได้เปิดกล้องวะ โอ้ย หลังนี้ก็ซื่อๆ อยู่ครับผม โอ้ย เบิ่งฮอยมันคักขนาดนี้พี่น้อง เบิ่งฮอยมัน เดี๋ยวฮอยมันยำ พุ้น ยำไปยำมายำจน อันบ่ค่อย โอ้ย มันบ่แม่น แสดงว่าเป็นหนูน้อยครับผม โอ้โห โคตรเด่นครับ หมดแล้วพี่น้อง คอยติดตามไปเลยนะครับพี่น้องเด้อ นี่แปลงนี้นาข้าวกำลังเริ่มขึ้น ตรงนี้ โอ้โห บางทีออกฮวงอะสิค่อยเกี่ยวแล้วครับผม ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยวแล้วครับ นี่ทางนี้ แต่ว่าทางนี้กำลังใหม่ๆ อยู่นะครับ ติดตามไปเลยครับผมพี่น้อง โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้าครับผม ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานะครับ บรรยากาศบ้านๆ เฮานะครับผมพี่น้อง เก็บเกี่ยวบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ อยู่กับทุ่งไฮ่ทุ่งนาตลอดครับผม โอ้ ฟังพุ้นกับแม่นครับ พุ้นนะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานะครับพี่น้อง เอาครับผม ยามหลังต่อไปครับผมพี่น้อง <laughs> หลังได้ถือไว้ถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ บ้านพี่น้องเอ้ย สรุปเลยนะครับพี่น้อง เช้านี้บ่หมานครับผมพี่น้อง นี่ครับ ได้หนูท้องขาวกรงไอ้ตัวเดียวครับผม เช้านี้ เพิ่นแล่นอยู่นี่ครับผม นี่ครับ นี่กรงสี่อันนะ ใส่ไว้สี่อัน มื้อวานนี่ครับผม นี่มีเป็นหมายหลังสุดท้ายครับ หลังกรง บ่ถืกครับ บ่เข้าครับผม มื้อแลงต้องเปลี่ยนหมายใหม่เบิ่งครับพี่น้อง <laughs> หมายนี้บ่หมานครับพี่น้อง นะครับผม นี่ ตะเว็นกำลังขึ้นแล้วก็ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่ นาเป็นนาเสือใบเด้อครับเด้อ หรือว่าพรานใบหมู่ผมนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ ชวนมานั่งทำมิวสิกอยู่พู้น หมู่เสียงแดงนะครับเนาะ แต่ต้นหอมส้มสามครับ ทั้งพุ้นนะครับผม <laughs> นะครับผม โอเค เดี๋ยวแก้มือใหม่ครับ มื้อแลงนะครับผม หวังว่าจะมีความหมานมาฝากพี่น้องอยู่นะครับ มีแต่ลูกน้องนั่งเฝ้า กาแฟ อ้าว ฮู้จักชื่อเจ้าของพร้อมนะครับเนี่ย <laughs> เอาละครับผม เช้านี้คนล่าหนูก็ฝากช่องน้อยๆ นำเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ หรือว่ากดกระดิ่งให้ เพื่อเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับ ว่าสินะครับ หามีคลิปมงคลิปใหม่ขึ้นมาครับ พี่น้องสิได้นำทันนะครับเนาะ สิได้เบิ่งก่อนหมู่นะครับเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะเป็นกำลังใจให้คนล่าหนูนะครับเนาะ ได้มีแฮง มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับเนาะพี่น้อง เช้านี้ก็ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ